สวัสดีค่ะ มาอัปเดตข่าวแรกในวันนี้กับ zubzipdotcom กันค่ะ อยู่เฉยๆนะคะ งานก็เข้าเธอซะงั้นสำหรับนักร้องสาวลูกทุ่งสุดฮอตอย่างสาวใบเตยอาสยามค่ะ ที่ได้มาออกรายการที่นี่หมอชิด และได้มีการร่วมกันทำกิจกรรมกับทางรายการค่ะ ซึ่งใบเตยเองก็ได้โชว์ฝีมือทางด้านการโรงแรมที่เธอได้ร่ำเรียนมา แถมมีหนำซ้ำนะคะ เธอยังโชว์ความสามารถด้วยการพูดได้ถึง 5 ภาษาอีกด้วย แต่ทุกคนในรายการค่ะ ถึงกับจะต้องอึ้งไปเลยทีเดียว เมื่อสาวใบเตยตอบบทให้สัมภาษณ์นะคะ ที่ทางรายการได้ถามถึงเรื่องคุณแม่ของเธอ ว่ายังห่วงใยอะไรในตัวของใบเตยบ้าง ซึ่งเธอเองก็ได้ตอบกลับมาแบบทันควันเลยทีเดียวว่า คุณแม่เป็นห่วงเธอในเรื่องการใช้เงินค่ะ เพราะเธอซื้อเสื้อผ้าทีครั้งละเป็นแสน ซึ่งไม่เคยไว้ใจเธอเลย จนทำให้ครั้งหนึ่งเธอพูดตอบกลับไปกับคุณแม่ว่า แม่ขาแม่คิดว่าลูกแม่โง่เหรอ แม่ได้ปล่อยลูกมาตั้งแต่ม.4 ให้หนูมาอยู่คนเดียว จนลูกเดินทางมาด้วยตัวเองได้นะวันนี้ ถ้าแม่คิดว่าลูกแม่โง่ หนูคงไม่สู้มาด้วยตัวเองได้จนถึงทุกวันนี้ หนูทำอะไรทุกอย่างคนเดียวตั้งแต่คุณแม่ส่งมาค่ะ คาดว่าถ้าคุณแม่ได้ยินแบบนี้ คุณแม่ของสาวใบเตยคงจะต้องถึงกับสะอึกไปเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานเป็น10 กว่าปีแล้ว ด้านคาสโนวาอย่างหนุ่มกรรชัย ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะยกขันหมากไปสู่ขอแฟนสาวอย่างเมย์เฟื่องอารมณ์สักทีค่ะ จนคนรอบข้างนะคะ เริ่มจะเหี่ยวใจกันเป็นแถวแล้ว แต่ถึงแม้ว่าปากจะบอกว่ายังไม่มีเวลาที่จะสละโสดก็ตาม แต่ก็แอบเห็นนะคะว่าทั้งคู่ได้มีการแอบซ้อมเลี้ยงลูก ลูกของคนอื่นนะคะ ไปพลางๆแล้ว ก็อยากจะบอกว่านะคะ ยังไงก็รีบๆมีซะนะ เดี๋ยวจะมีลูกไม่ทันใช้เหมือนกับคนอื่นเขาค่ะ ยิ่งสวยวันสวยคืนเลยทีเดียวสำหรับดารานักแสดงสาวสุดเซ็กซี่อย่างสาวเมย์พิชญ์นาฏที่เธอช่างบริหารความเซ็กซี่อยู่ได้เรื่อยๆค่ะ เพราะยืนยันได้จากการที่เธอไปออกงานตามอีเวนต์ต่างๆ ชุดที่เธอสวมใส่ออกงานนั้น ถ้าไม่มีเว้าบนก็จะต้องโชว์ล่างเสมอเลย อย่างล่าสุดกับงานนี้เธอมาในชุดเสื้อสีดำสายเดี่ยวเว้าหลัง โชว์แผ่นหลังขาวๆของเธอ กับกระโปรงสั้นจุดจู่สีม่วง มันช่างเซ็กซี่อะไรเช่นนี้คะ นับได้ว่าเรียกเสียงแฟลชจากช่างภาพและตากล้องได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ไม่แปลกใจเลยจริงๆค่ะ ว่าทำไมพิธีกรหนุ่มอารมณ์ดีอย่างหนุ่มพีเคถึงได้ออกอาการหลงไหลได้ปลื้มกับแฟนสาวคนสวยอย่างสาวโยเกิร์ตอย่างหัวปักหัวปั๊มขนาดนี้ เพราะล่าสุดในงาน Big Festival 2012 สาวโยเกิร์ตมาร่วมงานด้วยชุดเดรสสั้นสีเขียวน้ำทะเล ขอบอกเลยว่าสาวคนนี้เธอสวยจริงอะไรจริง น่ารักสมคำร่ำลือจริงๆเลยค่ะ ทั้งผิวขาวตาโตขายาว แถมยังมีเสน่ห์ที่รอยยิ้มอีกต่างหาก เรียกได้ว่า perfect สุดๆเลยค่ะ ปิดท้ายข่าวในวันนี้นะคะ กับข่าวของสาวน้ำใจงามอย่างสาวจักจั่นกันค่ะ เพราะนอกจากเธอจะสวยและเก่งแล้ว เธอยังมีน้ำใจที่งดงามอีกซะด้วยค่ะ จากกรณีที่สาวจักจั่นนะคะ ได้เคยโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมค่ะ ขอให้ทุกคนส่งกำลังใจช่วยจ่าสุทินนายทหารที่เคราะห์ร้ายเหยียบกับระเบิด ส่งผลให้ท่อนล่างขาด จนต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เนื่องจากจ่าสุทินรู้สึกท้อแท้และหมดกำลังใจที่จะต่อสู้ชีวิตทำให้สาวจักจั่นนะคะ ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กทำประโยชน์ให้กับสังคมค่ะ ด้วยการเชิญชวนให้ทุกคนเขียนจดหมาย ไปให้กำลังใจจ่าสุทิน พร้อมช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายบางส่วน กับการผ่าตัดที่จะต้องผ่ากันแทบวันเว้นวันเลยทีเดียว เพื่อรักษาตัวและแขนขวาของจ่าสุทินเอาไว้ และล่าสุดนะคะ สาวจักจั่นก็ได้เดินทางไปเยี่ยมจ่าสุทินนะคะ พร้อมกับให้กำลังใจเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ ซึ่งก็สร้างรอยยิ้มและกำลังใจดีๆ ให้กับจ่าสุทินได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ นับได้ว่าเธอเป็นสาวที่มีน้ำใจงามเลยจริงๆ อย่าลืมค่ะ อย่าเป็นเพียงแค่ความคิดนะคะ เรามาซุบซิบกันดีกว่าค่ะ พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่ค่ะ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ